ดีไง อุ้ย
เอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วเอ้ยบีร้องอ่ะ เอ้ย
ช่วยด้วย
นั่นเอาเสื้อพี่ฟ้าไปปิดก่อนไหมอะ เอาเสื้อพี่ฟ้าไปปิด
ใคร ใครชอบอ่ะใครชอบ
ใคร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 เอาใครใครชอบคนเซ็กซี่
ชอบน่ารักด้วยเซ็กซี่ด้วยแล้วก็ยิ้มสวยๆ
ใครใครชอบ
สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ ดีใจวันนี้มีเพื่อนเยอะว่ะ ใครเป็นเพื่อนแก
ใครเป็นเพื่อนแก
แกวันนี้วันนี้คนเราเยอะเราสู้ คนเราเยอะเราสู้อยู่แล้ว
เออสู้ดิ
เพราะว่าเราแบบไปเจอเดี่ยวๆเราสู้ไม่ไหวไง ตอนนี้คนแบบเยอะมาก ฟ้องไม่ได้ ที่ก่อนหน้าหนูจะฟ้องเว้ยแบบถ้าอิงหลอดอยู่ด้วยกันหนูจะฟ้องว่าพี่ฟ้าพี่ฟ้าเนี่ยชาลอตชอบแกล้งหนูตลอดเลยพี่ฟ้าจัดการให้หน่อย แต่
แล้วบอกดิ
แต่ไม่น่าจะฟ้องได้แล้วแหละเขาเข้าข้างกันน่ะ เฮ้ยคนดูเฮ้ยคนดูเยอะมาก
หมื่นหนึ่งใช่ปะ
หมื่นหนึ่ง
ช่องของแค่สามพันเอง
ขอหัวใจอุ้ยขอหัวใจ
ไม่ฟ้องอ่ะฟ้องดิฟ้องดิบี
ขอหัวใจหนึ่งล้านได้ไหมคะ
บีบีบีฟ้องดิบี
ฟ้องอะไรล่ะหนู
ก็นั่นน่ะบอกดิ
เขาเข้าข้างกันน่ะ วันนี้หลายดอกแล้วนะ
พูดดิเนี่ยมีดูจังหวะว่างอ่ะบี ให้พี่ฟ้าแกะให้พี่ฟ้าแกะแกะไม่ออก
ศึก มีคนบอกว่าข้ามไปได้ไง อุ้ยขอบคุณค่ะทุกคน thank you for one million heart นะคะ ยาก story ยากเกิน
ทำไมทุกคนทะเลาะเรื่องอะไรกันอ่ะ
ทุกคนแต่ว่า
ทุกคนทะเลาะเรื่องอะไรกันอ่ะ
ทุกคนแต่ว่า
ไม่ทุกคนเรื่อง
ชาถ่ายวิดีโอไปนะคะ วันนี้รอดูเลยว่าเราจะได้เห็นกันหรือเปล่า
ทุกคนแค่แบบมีหน้าที่ดูแล้วก็ฟินไปด้วยกันน่ะทำไม
มีใครมีน้ำไหม
หรือว่าแบบไม่อยากดูกันหรือยังไงอยากให้ตัดเน็ตแบบนี้
อุ๊ย ได้เดี๋ยวให้ เอาเลยปะ
เด็กไม่โต
อุ้ยไม่มีอ่ะ มีแต่มีแต่แบงค์ม่วงอ่ะติดไว้ก่อนไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่เดี๋ยวโอนให้โอนไม่ได้
พี่ฟ้าก็ติดโหลนะทุกคน เอ็กโหลเอ็กมากอะพี่ฟ้า
อุ้ย
ขอบคุณของขวัญค่ะทุกคนกดการมองเห็นให้ขวัญหน่อยได้ไหมคะ ดูช่องพี่ขวัญทุกคนแบบเนี้ยทุกคนจอยๆอ่ะมันมันมีความสุขอยากอยากส่งต่อให้ทุกคนทางบ้านได้ดูอ่ะเราแบบที่จริงขวัญไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรขวัญแบบรู้สึกว่าแบบ เนี่ยดูพยายามหามุมให้ชัดหาให้ชัดให้ดูทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยขวัญว่าขวัญก็ไปความสุข ที่จริงขวัญเลือก คนใดคนหนึ่งก็ได้แบบพี่ฟ้าคนเดียวก็ได้แต่ขวัญก็แบบไม่ได้ไง
ทุกคนกดแชร์หน่อยค่ะกดแชร์ไปเองคนจะได้มาเข้ามาดูเองหลอดเยอะๆนะคะทุกคนเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นในความน่ารักของเองหลอด แชร์บายแชร์บายกดแชร์บายแชร์บาย
จะได้ไม่ตอบถาม ชาลอตทำอะไรพี่ฟ้าทำอะไรอยู่ ทุกคนดูความ
กดใจด้วยแชร์ด้วยไปเลย
ทุกคนขอของขวัญแล้วก็ขอหัวใจพี่ขวัญหน่อยเปิดการมองเห็นนะขอบคุณค่ะช่วยกัน
อุ้ย เฮ้ยเขาจะเปิดไฟแล้ว
เฮ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
โอ้ แสบตาหรือเปล่าไม่ถ้าแสบตาก็บอกเขาปิดนะ
พี่ฟ้าแสบตาหรือเปล่า
ถ้าแสบปิดได้นะ
อ๋อ
ไม่ใช่เลยค่ะนาฬิกามัน <laughs> มันกระทบค่ะเออ
อ๋อเออพี่ฟ้าต้องทำอย่างนั้นนะเออจะได้ไม่แสบ ชาลอตเขายิ้มอะไรอ่ะ ชาลอตเขามีความสุขนะทุกคน enjoy นะ เขายิ้มแล้วมีความสุขวันนี้ อืมมาถึงก่อนพี่อีกวันนี้
เฮ้ยเราจะได้เจอเขาอีกทีวันไหนอะ
สิบสิบขอนนั้นสิบห้าพี่ฟ้า
เออ อ้าว
อืม
รองเท้าสวยนะ
คนก็สวยค่ะบี
คนก็สวยมากๆเหมาะสม เออ เออ
หล่อจัง อย่าบอกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ยังไงวะ
เฮ้ย
หล่ออ่ะหล่อมากนะชาลอตเนาะ
อ่านมาก
ใช้ไฟได้ไหมอะคะ มีไฟไหมอะไฟ
ช่วงนี้หมอดูบอกว่าแฟนจะเป็นตากล้องค่ะ เออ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 
มันเคี้ยวชาอ่ะทุกคน และชาทำหน้ามันเคี้ยวมาก บอกชมว่ารองเท้าสวยก็ไม่ได้ไม่ได้ พอชมว่ารองเท้าสวยไม่ได้หยุดนะอืมอืมเออเออ เออ เออ อืมอืม ไม่ได้หยุดนะชมรองเท้าบอกว่าอย่าได้ชม
แปลว่าอะไรนะ อุ้ยทำอันนี้เหมือนกันเลยอ่ะเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เขาทำอย่างนี้เหมือนกันปะพร้อมกันปะไอไอเล่นมือเมื่อกี้อะใช่ปะ นับมือเมื่อกี้อะอย่าเพิ่งไปนอน อย่าเพิ่งไปนอนกลับมาก่อน แชร์ไปแชร์ไปขอหัวใจให้หน่อยแชร์ไปแชร์ไปอุ้ยแก ทำพร้อมกันตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเกินไปนะคะ เฮ้ยไทเปไทยอะไรนะ ที่ชาบอกใครวะ ที่ชาบอกใน บอบอบอยู่ไหนวะ ที่ชาบอกในไลฟ์ว่าจะไปอ่ะ บอบอบอ ไอไทเปไทเปอะไรอ่ะที่แกบอกอ่ะ
ไม่จ้าทำไงอะทำหน้า
ที่ชาพูดในไลฟ์อ่ะถามดิ
เราทำหน้า
ไอที่น้องบอกว่าจะไปไทเปอ่ะ ถามดิ
ทุกคน คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มขึ้นนะตอนนี้นะคะ และจะบอกว่างดไลฟ์สดนะคะ เรากำลังจะเริ่มขึ้นในอีก
ทุกคนได้ยินไหม
หนึ่งนาทีค่ะ
จะปิดเสียงก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ห้าสี่สามสองเอาเลย ปิดกันเลยดีกว่าวะ
ปิดเสียงได้ ปิดเสียงได้
ปิดดีกว่าเดี๋ยวโดนดีกว่าปิด ลงดีกว่าทุกคนลงดีกว่า
ทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะคะทุกคนหนูลงไลฟ์ก่อน
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเขาแบบเดี๋ยวมันภาพหลุด
เอ่อคอนเสิร์ตจะ
ไม่มัน
จะเริ่มแล้วค่ะเจอกันเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ไม่ได้เอามันนะเขาให้ลงให้ลง